สนับสนุนโดย Build สามหกศูนย์ เครื่องมือตรวจไซต์ก่อสร้างแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ยกระดับการควบคุมคุณภาพ ติดตามความคืบหน้าอย่างเป็นระบบ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ build dot com slash build สามหกศูนย์ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite ตอนพิเศษกับ BangkokOnSite SPECIAL ครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาผมได้พาทุกคนไปติดตามดูสารพัดโครงการก่อสร้างกันมาหลายโครงการแล้วทั้งรถไฟฟ้าทั้งอาคารต่างๆ เพราะงั้นวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาชมความสวยงามของพื้นที่สาธารณะอีกรูปแบบหนึ่งในเมืองกันบ้างดีกว่านะครับ โดยสถานที่ที่ผมได้พาทุกคนมาชมกันในวันนี้ ก็คือแนวทางเดินทางจักรยานเลียบริมคลองแสนแสบ ในพื้นที่ช่วงใกล้แยกบางกะปินั่นเองครับ ต้องบอกว่าเส้นทางเดินทางจักรยานเลียบริมคลองแสนแสบเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่สาธารณะดีๆที่ชาวกทมจำนวนไม่น้อยอาจจะไม่เคยรู้ว่ามีอยู่หรืออาจจะรู้แต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาสัมผัสด้วยความที่อาจจะไม่ใช่เส้นทางสัญจรหลักในชีวิตประจำวันหรือหลายคนอาจจะมองข้ามเพราะติดภาพที่ว่าคลองแสนแสบเป็นคลองน้ำเน่าไม่น่าจะมีใครอยากมาเดินริมคลองที่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงแต่ต้องบอกว่าถ้าลองได้มาเดินดูจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะปัจจุบันสภาพน้ำในคลองแสนแสบก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนพอสมควรแล้วอาจจะยังไม่ถึงขั้นใสปิ๊งมีปลาแหวกว่ายแต่ก็ไม่ได้เหม็นจนเป็นมลภาวะทางกลิ่นแล้วส่วนทางเดินริมคลองในหลายๆช่วงเนี่ยก็ถูกพัฒนาขึ้นมาให้มีความปลอดภัยมั่นคงแข็งแรงเหมาะกับการมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานเที่ยวชมบรรยากาศมากเพราะเป็นเส้นทางที่ไม่มีรถยนต์เข้ามาวิ่งแล้วคนก็ไม่ได้พลุกพล่านมากค่อนข้างมีความเป็นส่วนตัวแล้วในหลายๆช่วงก็จะผ่านไปตามพื้นที่ชุมชนต่างๆทั้งหมู่บ้านห้างร้านและสถานที่ราชการซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่มีเสน่ห์มากเลยทีเดียวครับตรงนี้เขาก็มีการจัดสวนหย่อมน่ารักน่ารักพร้อมป้ายเขตบางกะปิที่ทำเป็นรูปเสาชิงช้าจำลองไว้ด้วยนะครับก็ดูเป็นจุดหมายตาได้อยู่แหละโดยสวนหย่อมตรงนี้ก็เพิ่งทำขึ้นมาใหม่เมื่อช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี่เองซึ่งพื้นที่สีเขียวที่แทรกเข้ามาด้านข้างทางเดินแบบนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มบรรยากาศความสดชื่นและน่าเดินได้อีกเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ต้องชื่นชมจริงๆครับเลยมาหน่อยตรงนี้ก็มีแลนด์มาร์คเล็กๆอีกจุดที่ทำเป็นรูปจักรยานสีแดงเพื่อตอกย้ำความเป็นพื้นที่สาธารณะที่เอื้อต่อการปั่นจักรยานด้วยนะครับการจัดองค์ประกอบสวนก็เป็นสไตล์ราชการเนาะคือมีอะไรที่คิดว่าสวยก็เอามาตั้งๆไว้มีหลักกิโลจำลองที่บอกสถานที่สำคัญรอบๆแถวนี้มีหุ่นวัวด้วยอ่ะก็ถือว่าน่ารักดีไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ตัวแนวรั้วริมฝั่งคลองก็ทำได้ค่อนข้างมั่นคงปลอดภัยครับ เป็น barrier คอนกรีตแล้วก็ติดตั้งโครงเหล็กซ้อนขึ้นมาอีกชั้น เพื่อให้สูงพอที่จะกันคนตกลงไปนะครับ ตรงนี้มีจุดจอดจักรยานไว้ให้บริการ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ มีหลังคาไว้กันแดดกันฝนให้ด้วย แต่เท่าที่เห็นเหมือนจะไม่ค่อยได้ถูกใช้งานเท่าไหร่ หลักๆเลยก็น่าจะเป็นเพราะว่าแถวนี้ไม่ได้เป็นพื้นที่สำคัญที่คนแวะเวียนมาเยอะนัก แต่ตรงจุดนั้นก็เป็นประตูเข้าออกที่เชื่อมต่อเข้าไปในชุมชน เพราะงั้นมีจุดจอดจักรยานไว้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ดีแล้ว เผื่อคนในชุมชนจะเอาจักรยานมาจอดไว้ แล้วเดินเข้าออกใช้ทางเลียบคลองนี้เป็นทางสัญจรไปที่ไหนๆนะครับ แนวกำแพงที่หันออกคลองก็มีกระถางต้นไม้แขวนเอาไว้ตลอดแนวเลยด้วย ตรงนี้ถ้าตัดแต่งดูแลดีๆหน่อยก็สวยงามร่มรื่นดีครับ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทางเดินเลียบคลองจะตัดผ่านลอดใต้สะพานรถยนต์บนแนวถนนศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนทางเดินตรงช่วงนี้ก็เป็นทางปกติลอดผ่านไปได้ตรงๆเนี่ยแหละ แต่พอมีการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วต้องปักเสาตอม่อลงริมคลอง มาขวางแนวทางเดินไว้พอดี เขาก็เลยต้องปรับแนวทางเดินใหม่ โดยทำเป็นทางชั่วคราวในสภาพแบบนี้ไว้ ซึ่งใครที่ปั่นจักรยานมาผ่านช่วงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันไว้นิดนึงยังไงก็หวังว่าหลังจากการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยจะมีการปรับปรุงทางเดินตรงช่วงนี้ให้ออกมาปลอดภัยได้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ อ้อแล้วก็ไหนๆก็ต้องทำแล้วเนี่ยผมอยากฝากทางกทมให้ช่วยติดตั้งไฟแสงสว่างข้างใต้สะพานเพิ่มเข้าไปด้วยซึ่งก็จะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ยกระดับคุณภาพของทางเดินในช่วงนี้ได้อีกเยอะเลยนะครับเพราะแต่ดั้งเดิมมาเนี่ยช่วงที่ผ่านใต้สะพานเตี้ยๆแบบนี้ก็ไม่ได้มีการติดตั้งไฟเอาไว้ก็จะดูทึบๆทึมๆแล้วก็มืดๆเปลี่ยวๆอยู่นะครับ อีกเรื่องนึงที่ผมมาสำรวจแล้วรู้สึกว่ายังเป็นปัญหาก็คือตรงจุดตัดกับถนนใหญ่หลายๆจุดรวมทั้งจุดเมื่อกี้นี้ด้วยเนี่ยทางเดินเลียบคลองไม่ได้มีทางเชื่อมต่อกับทางเท้าของถนนใหญ่ครบทุกฝั่ง อย่างเช่นทางเท้าริมถนนศรีนครินทร์ฝั่งมุ่งหน้าแยกบางกะปิก็ไม่ได้มีทางเดินลงมาสู่ทางเลียบคลองตรงนี้มีแต่อีกฝั่งหนึ่งของคลองเวลาจะเดินลงมาทางเลียบคลองก็ต้องข้ามถนนไปฝั่งมุ่งหน้าแยกลำสาลีซึ่งเมื่อมีพื้นที่สาธารณะดีๆแบบนี้แล้วเนี่ยการเข้าถึงได้อย่างสะดวกสบายและครอบคลุมก็เป็นจุดเล็กๆที่ควรให้ความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเพื่อให้พื้นที่แบบนี้เกิดประโยชน์กับผู้คนทั่วไปได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งสำหรับประเด็นการเข้าถึงหรือ accessibility เนี่ยก็ไม่ใช่แค่สำหรับทางเดินเลียบคลองนี้อย่างเดียวแต่ก็รวมไปถึงโครงการพื้นที่สาธารณะอื่นๆทุกรูปแบบด้วยครับ เท่าที่ผมสังเกตเหมือนว่าช่วงทางเลียบคลองที่พัฒนาใหม่ในแต่ละจุดเขาจะใช้โมเดลกำแพงกันตกลักษณะเดียวกันนี้เป็นมาตรฐานนะครับ อาจจะมีบางพื้นที่ที่ได้รับการสนับสนุนงบจากเอกชนที่ก็อาจจะออกแบบหรูหรามีระดับหน่อยแต่สำหรับส่วนที่เป็นผลงานของกทมแค่ได้อย่างที่เห็นนี่ผมว่าก็ดีมากแล้วครับ ในหลายๆช่วงแนวทางเดินก็จะผ่านไปตามรั้วของภาคเอกชนเป็นบ้านบ้างเป็นร้านอาหารบ้างหลายที่เขาก็มีแนวรั้วเป็นต้นไม้ร่มรื่นเลยเหมือนอย่างตรงนี้เนี่ยเดินผ่านแล้วก็รู้สึกสบายตา แต่อาจจะต้องคอยดูแลตัดแต่งต้นไม้ไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในแนวทางเดินมากเกินไปนะครับ จริงๆผมว่าถ้าใครที่มีบ้านอยู่ริมคลองแบบนี้เนี่ยแล้วเปิดเป็นร้านค้าร้านอาหารหรือคาเฟ่น่ารักน่ารักหันหน้าออกฝั่งทางเดินเลียบคลองก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ยิ่งถ้ามีโซนไหนที่มีร้านแบบติดๆกันเป็นแถวเนี่ยก็สามารถปั้นคลองธรรมดาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงได้เลยอารมณ์ประมาณโมเดลคลองโอ่งอ่างแต่ไม่ต้องลงทุนทำให้หรูหราอะไรมากมายก็ได้แค่มีการจัดแสงไฟมีช่องทางให้เข้าถึงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ดีๆก็สามารถยกระดับธุรกิจชุมชนได้แล้วยังไงก็ขอฝากเป็นไอเดียไว้กับทางกทมและสำนักงานเขตต่างๆด้วยก็แล้วกันนะครับ ข้างหน้าของเราตรงนี้ก็เป็นท่าเรือโดยสารคลองแสนแสบที่อยู่ด้านหลังของศูนย์การค้าเดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งในวันนี้เราก็จะเดินสำรวจกันมาถึงจุดนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมก็จะสังเกตได้ว่าพอช่วงไหนที่แนวทางเดินผ่านไปยังพื้นที่ของภาคเอกชนแล้วทางเอกชนเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาพื้นที่ริมคลองให้ดูดีทั้งการประดับตกแต่งแล้วก็เปิดช่องทางเชื่อมเข้ามาเหมือนอย่างที่ทางเดอะมอลล์เขาทำไว้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ทางเดินเลียบคลองให้ดูมีอะไรขึ้นมาอีกมากเลยแล้วยังเชื่อมโยงกับระบบคมนาคมขนส่งทางน้ำอย่างท่าเรือโดยสารด้วยแล้วก็จะเห็นเลยว่าทางเดินตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับเครือข่ายทางเดินเลียบคลองแสนแสบและคลองแขนงสายอื่นๆทั่วกทมในลักษณะนี้เนี่ยก็มีความยาวรวมมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวแต่สภาพหน้าตาอาจจะไม่ได้เหมือนกันหมดแบบนี้ตลอดทุกช่วงนะโดยบางช่วงก็อาจจะแคบกว่านี้ช่วงไหนที่ทำมานานแล้วก็อาจจะดูเก่าและทรุดโทรมกว่านี้หน่อยช่วงที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆก็ดูดีแล้วก็กว้างขวางได้มาตรฐานเรียกว่าออกมาดีกว่าตรงนี้เยอะเลยก็มีเหมือนกันในขณะที่บางช่วงอาจจะยังขาดขาดแหว่งๆอยู่ยังไม่ได้ต่อเนื่องถึงกันทั้งหมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทางกทมเขาก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่องหลายปีแล้วจนปัจจุบันนี้ก็ยังทำกันอยู่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆซึ่งทาง BangkokOnSite เราก็ขอสนับสนุนโครงการเพื่อสาธารณประโยชน์ในลักษณะนี้ให้มีการพัฒนาต่อยอดต่อไปเรื่อยๆเพื่อให้เข้าถึงชุมชนต่างๆทั่วเมืองเลยนะครับ และในวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่รายการ BangkokOnSite พามาเดินชมโครงการทางเดินทางจักรยานเลียบคลองแห่งนี้กันก็ถือว่าเป็นการลองเดินสำรวจดูเป็นช่วงสั้นๆซึ่งถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะดูทางเดินเลียบคลองแสนแสบในช่วงอื่นๆรวมทั้งการพัฒนาคลองสายอื่นๆบริเวณไหนอีกก็ร่วมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกด subscribe เพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเราต่อไปได้เลย แล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite และ BangkokOnSite Special อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ